เมื่อวานนี้ ก็ไปหล่อรูปหล่อหลวงปู่เสาร์ ที่บ้านเกิด ขององค์หลวงปู่เองคือบ้านขาโคม ที่วัดป่าหนองอ้อ แสดงให้เห็นถึงบารมีธรรมขององค์หลวงปู่ อย่างชัดเจน เพราะวันไปนั่นนะ ฝนตกจนมองไม่เห็นถนน มืดฟ้ามัวดินไปหมด โอ้ยถ้าแบบนี้มันจะหล่อได้เหรอ ศรัทธาญาติโยมจะเข้าไปอยู่ได้เหรอ มันไม่มีร่มไม่มีอะไรต่ออะไร อาคาร มันก็ไม่มีอะไรสักเท่าไหร่ ก็โทรไปถามไป ยายหวานเจ้าของโรงหล่อ ถามว่าฝนตกแบบนี้จะหล่อได้เหรอ เขาว่า มันได้หรอกพอถึงเวลาหล่อฝนก็ไม่ตกหรอกคนว่า บอกเอ้ยเราก็คิดอย่างนั้นแต่บารมีหลวงปู่คงจะคุ้มครองหรอก พอรุ่งขึ้นมา ถึงเวลาหล่อเนี่ยร่มแบบนี้เย็นแบบนี้แหละ ฝนไม่ตก แต่ข้างนอกอ่ะทางอุบลเนี่ย ผู้ญาติโยมที่มาจากข้างนอกมาเข้ามาเนี่ยทางอุบลบอกโอ้หลวงพ่อเป็นข้างนอกฝนตกหนักมากเลยมา จึงอันนี้แหละแสดงให้เห็นถึงบารมีธรรมขององค์หลวงปู่ เพราะในการได้หล่อรูปหล่อเป็นถาวรวัตถุเป็นองค์แทนหลวงปู่ขึ้นมาณสถานที่เกิดของหลวงปู่นั้น ก็เหมือนที่เราทำอนุสรณ์สถานหลวงตาขึ้นมาที่หน้าโรงเรียนบ้านตาด เป็นบ้านเดิมที่หลวงตาเกิดอยู่ที่นั่น เราก็ได้สร้างอนุสรณ์สถานที่ระลึกถึงองค์หลวงตาณสถานที่แห่งนั้น ก็เหมือนกับในลุมพินี สถานที่อุบัติ เกิดขึ้นมาของ องค์ศาสดาเอกของโลก ซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราช ก็ไปได้สร้างเสาอนุสรณ์สถานเสาเรียกว่าเสาอโศกขึ้นมาณจุดที่ ศาสดาของพวกเรา ได้ประสูติขึ้นมาณจุดนั้น เพราะฉะนั้นแต่ละสถานที่มีความสำคัญในผู้ที่ทรงอรรถทรงธรรมนั้น เมื่อเราได้สร้างขึ้นมาแล้วล้วนแต่เป็นสิริมงคลเพราะจะเป็นมงคลอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ ได้เข้าไปกราบไหว้เข้าไปสัมผัส เข้าไปพบเข้าไปเห็น ก็จะยังผู้ที่ยังไม่ศรัทธาให้เกิดศรัทธาขึ้น หรือผู้ที่ศรัทธาอยู่แล้วก็จะเพิ่มพูนความศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วเป็นเหตุจูงจิตจูงใจก็น้อมไปถึง สังฆคุณ คือระลึกถึงข้อวัดข้อปฏิบัติขององค์หลวงปู่ ที่ท่านได้นำพาสานุศิษย์ประพฤติปฏิบัติมายาวนานจนกระทั่ง ทุกวันนี้ ที่นักปฏิบัติทั่วไปในวัดป่า มีวัดป่าเกิดขึ้นมาทั่วประเทศไทยจนกระทั่งกระจายไปทั่วโลกก็ว่าได้ ก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากองค์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ซึ่งเป็นองค์บูรพาจารย์ นำพาคณะสานุศิษย์ประพฤติปฏิบัติมาตามป่าเขาลำเนาไพรอะไรต่ออะไรต่างๆเพราะก่อนยุค ขององค์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นนั้น การประพฤติปฏิบัติ ธรรมในพระศาสนานั้น รู้สึกว่าจะจืดจางไปมาก เราลองไปถามผู้เฒ่าผู้แก่มีอายุ สัก90 กว่าปีขึ้นไป ในยุคสมัยนั้นรู้สึกว่า <coughs> ศาสนาข้อวัดข้อปฏิบัติ ในพระศาสนานี้จะจืดจางมาก เลยศาสนานี้ เปลี่ยนเป็นเหมือนพิธีกรรมอันหนึ่ง ที่ยึดสืบต่อกันมา แต่ว่า หลักธรรมหลักวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้ได้บัญญัติไว้ มันไม่ใช่พิธีกรรม พิธีกรรมต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นมันล้วนแต่แฝงเข้ามาในพระศาสนานี้ทั้งนั้น ถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนต้นไม้ ต้นไม้ที่มีอายุยาวนานมันก็มียักษ์ใหญ่มีขี้ฝุ่นมีอะไรต่ออะไรมาเกาะต้นไม้ เราก็เลย คิดว่าพวกขี้ฝุ่นพวกยักษ์ใหญ่พวกอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านั้น เป็นต้นไม้ มันไม่ใช่ เป็นสิ่งที่แฝงเข้ามาเกาะอยู่กับต้นไม้ ศาสนาของพวกเราเหมือนกัน ศาสนาของเราซึ่งมีอายุยืนยาวมา 2,000 กว่าปี เพราะนั้นพิธีกรรมมัน เยอะแยะไป ที่มาจากนอกลัทธินอกศาสนา พุทธเรา เช่นว่า ในก่อนสมัยพุทธกาลมันก็มีพวกพราหมณ์ เขาก็มีพิธีกรรมต่างๆทั้งหลาย ต่อมาก็มีความศรัทธาเคารพเลื่อมใส ในพุทธศาสนาก็เข้ามาบวชหรือเข้ามา อยู่ในพระศาสนานี้ แต่ว่าความเคยชินความคุ้นเคย ในลัทธิในพิธีกรรมต่างๆของเขาเขาก็อดเอาเข้ามาแทรกซึมเข้ามามากบ้างน้อยบ้างไป ตอนนี้สิ่งใดก็ตามที่ไม่ขัดหรือไม่เป็นภัยต่อ ศาสนธรรม ในพระศาสนานี้ ก็ไม่มี สิ่งใด ที่จะต้อง ไปหวงห้ามเด็ดขาดสักทีเดียว เพียงแค่ให้ระลึกรู้ว่า สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่แก่น ไม่ใช่หลักธรรมในพระศาสนานี้ แต่เป็นสิ่งที่แฝงเข้ามา ชาวพุทธเราก็ไม่ควรให้สิ่งเหล่านั้นมีความสำคัญ ยิ่งกว่า แก่นคือหลักปฏิบัติในพระศาสนาก็คือศีลสมาธิปัญญา ถ้าชาวพุทธเราแยกแยะให้ออกแล้ว แม้จะมีพิธีกรรมต่างๆทั้งหลาย ปะปนอยู่บ้างมันก็ไม่เป็นภัยไม่เป็น อันตรายอะไร แต่ถ้าชาวพุทธเราแยกแยะไม่เป็น หรือไม่เข้าใจในหลัก ธรรมอย่างแท้จริงแล้วก็อาจจะไปยึดเอา พิธีกรรมต่างๆทั้งหลายภายนอกนั้นว่ามาเป็นตัวศาสนาซะเองอันนี้ผิดอย่างมหันต์ เพราะนั้นองค์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ท่าน พาสานุศิษย์ ประพฤติปฏิบัติมา ตรงแนว ตามหลักธรรมหลักวินัยมิได้ผิดเพี้ยนเลยแม้แต่นิดเดียว ท่านไม่ไปยึดติด ในเรื่องพิธีกรรมต่างๆทั้งหลาย อันที่เคยมีมาเคยเป็นมา เพราะนั้นเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าในวัดป่าเรา ถ้ายึดเอาปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์จริงๆแล้วจะไม่มีสิ่งแปลกปลอมนอก ธรรมนอกวินัยปะปนเข้ามา เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น แม้ไม่เป็นภัย แต่ก็ทำให้เราเนิ่นช้า อ้อยอิ่งเสียเวลา ไปกับสิ่งเหล่านั้นแทนที่จะมุ่งหน้าเข้ามา ในการประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลากายวาจาใจของตนเอง นี่แหละองค์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ท่านเป็นบุรพาจารย์ที่นำพาประพฤติปฏิบัติมาจนก่อเกิดเป็นวัดป่า ที่มุ่งเน้น ในหลักธรรมหลักวินัยประพฤติปฏิบัติขัดเกลากายวาจาใจของตนอย่างแท้จริง ศาสนาของเราก็เลยมีความหนักแน่นมั่นคงขึ้นมาในการประพฤติปฏิบัติฟื้นเรียกว่าฟื้นขึ้นมา เพราะนั้นการที่มีสานุศิษย์ก็คือพวกเรานี่แหละ ได้สร้าง ถาวรวัตถุอันเป็นองค์แทน ขององค์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นขึ้นมา ให้คณะสานุศิษย์หรือชาวพุทธเราทั่วไป ได้น้อมจิตน้อมใจไปถึงองค์ท่าน เพื่อจะระลึก หรือใส่ใจสนใจขึ้นมาถึงปฏิปทา ที่องค์ท่านนำพาประพฤติปฏิบัติมา แล้วเมื่อปลูกศรัทธาขึ้นมาภายในจิตในใจของตนเองแล้ว เขาก็จะมีความสนใจใส่ใจ ที่จะนำเอา ปฏิปทาขององค์หลวงปู่ มาประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลากายวาจาใจของตน ถ้าบุคคลใดก็ตาม ได้นำเอาหลักธรรมหลักวินัย ไปประพฤติปฏิบัติขัดเกลากายวาจาใจของตนเองแล้วบุคคลผู้นั้น แม้ยังจะเป็นปุถุชนอยู่ในขณะนี้ก็ตาม แต่ก็จะเป็นกัลยาณปุถุชนอย่างแท้จริงคือปุถุชนคนดีนั่นเอง คนดีอยู่ที่ไหนมันก็พอมีความสุขในอัตภาพของปุถุชน แล้วเมื่อเขาไม่นอนใจ ภาคเพียรในการประพฤติปฏิบัติ เรื่อยๆไป ความเป็นปุถุชนความเป็นกัลยาณปุถุชนของเขา ก็สามารถก้าวไปสู่ความเป็นอริยบุคคล นับตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งถึงที่สุดได้ อย่างแท้จริงอย่างแน่นอน เพราะนั้นการที่มีโอกาส ไปสร้าง อนุสรณ์สถาน รำลึกถึงองค์หลวงปู่เสาร์ ที่บ้านขาโคม วัดป่าหนองอ้อเมื่อวานนี้ ก็รู้สึกว่ามีความปลื้มปิติมีความภูมิใจในสิ่งที่พวกเราได้ร่วมไม้ร่วมมือกันทำแล้วก็บารมีธรรมขององค์หลวงปู่ก็แสดงให้พวกเรา ทั้งหลายที่ไปร่วมงานนั้นเห็นอย่างชัดเจน ก่อนที่จะ หล่อรูปหล่อหลวงปู่เสานั้น ฝนฟ้าตก ฟ้าร้องตึมต่ำตึมต่ำตกจนมองไม่เห็นถนนหนทาง แต่พอถึงวัน หล่อจริงๆแล้ว กลับไม่มีฝน แต่รอบบริเวณรอบนอกนะฝนก็ยังมีอย่างเก่า แต่ในบริเวณ ในรอบวัดนั้น ก็นี่แหละครึ้มๆอย่างนี้แหละร่มเย็นซะอีก มีฝนปล่อยๆมาเหมือนกับปะพรมน้ำพุทธมนต์ให้ เป็นบางช่วง ก็เลยทำให้อยู่ในงานนั้น มีแต่ความเบิกบานมีความผ่องใสมีความร่มเย็น นี่แสดงออกถึงบารมีธรรมขององค์หลวงปู่ หรือเทวดาที่รักษาสถานที่ ได้ร่วมอนุโมทนาในงานการบุญของพวกเรา เหมือนแต่ก่อนนี้ที่บ้านคำบงบ้านเกิดหลวงปู่มั่นก็เช่นกัน ก็คณะของหลวงพ่อนี่แหละ กับท่านผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ทุกวันนี้อยู่ศาลอุทธรณ์คือท่านสุมิตร ท่านก็เป็นชาวบ้านเกิดใกล้เคียงที่นั่น ก็ได้เห็นว่าบ้านคำบงในบ้านเกิดหลวงปู่มั่น ก็ไม่มีอะไรที่เป็นที่ ระลึก ถึงองค์หลวงปู่มั่นเลย ก็น่าเสียดาย ก็เลยเป็นเหตุให้พวกเรา ไปติดต่อ ถึงที่ดินแปลงที่ บ้านเดิมของหลวงปู่มั่น เกิด ก็ปรากฏว่า บ้านเดิมนะมันหมดไปแล้วมันรื้อไปแล้วมันผุพังไปแล้ว แต่ที่ดินก็ยังคงเดิม มันก็เป็นป่ารก ล้างไปบ้างแต่รอบๆบริเวณก็ยังมีบ้านมีเรือนที่เขาอยู่ลูกหลาน ในตระกูลของหลวงปู่ ก็ยังอยู่กัน พอทางคณะสงฆ์เราไปติดต่อไปพูดคุย ก็ปรากฏว่า ลูกหลานเหลน ที่สืบสกุลของหลวงปู่ มั่นมา แล้วก็เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนั้น ก็มีความศรัทธา เขาก็น้อมถวายที่ดินแปลงนั้น ให้แก่คณะสงฆ์เรา เมื่อเราได้ที่ดินมาจากการน้อมถวาย ของ ลูกหลานในตระกูลของหลวงปู่มั่นที่เป็นเจ้าของที่ดินปัจจุบัน เราก็เลยไปสร้างบ้านปลูกบ้านเลียนแบบบ้านเดิมของหลวงปู่มั่น แล้วก็ได้หล่อรูปหล่อของหลวงปู่มั่นไปไว้ ทุกวันนี้ก็เลยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม พอถึงวันเกิดหลวงปู่มั่นคือวันที่ 20 มกราคมทุกปี เราก็ได้จัดวันชาตกาลของหลวงปู่มั่นที่นั่น บ้านคำบง ก็เป็นที่สนใจใส่ใจคนทั่วสารทิศมาร่วมงานกัน ไม่ว่าในภาคกลางภาคไหนไปไหนร่วมกันเลยบ้านคำบงนั้นเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปในทุกวันนี้ แต่ก่อนนี้ได้ยินแต่ชื่อ ตามประวัติขององค์หลวงปู่ แต่ไม่รู้จัก หมู่บ้านไม่เห็นหมู่บ้าน ไม่รู้จักทางไปทางมา ทุกวันนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม จุดหนึ่ง ของพวกเรา นักปฏิบัติทั้งหลาย บ้านขาโคมนี้ก็เช่นกัน เราก็ได้คุยกันแล้วปรึกษาหารือกันแล้ว ในหมู่ในคณะ ก็คิดว่าเราจะ บูรณะหรือจะ ส่งเสริมปรับปรุง ให้เป็นสถานที่พักปฏิบัติธรรมต่อไป ซึ่งขณะนี้ คุณออม มูลนิธิออมไทย ท่านก็ได้ไปจัดซื้อที่ดินจากชาวบ้านมา แล้วเมื่อวานนี้ก็ได้ทราบว่าคุณสุข วัดป่าหนองไผ่เรา แต่ก็ได้ บริจาคซื้อที่ดินเพิ่มมาอีก500,000 เพื่อให้ขยับขยายเข้าไปอีก ก็คงจะได้ที่ดินเพิ่มขึ้น เพราะที่นั่นก็รู้สึกว่าตกไร่ละประมาณ100,000 แสนกว่าบาทเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็ได้ท่านรองแม่ทัพภาคที่2ท่านก็ได้นำพาหมู่คณะบอก ลูกน้องของท่าน ไปร่วมกันปลูกป่า ขึ้นมาในสถานที่นั้นให้เป็นป่าให้มีความร่มรื่น ให้สมกับ ในพระศาสนาเรา ที่เกี่ยวข้องกับป่ามาตลอด เพราะนั้นที่หลวงปู่ท่านยกย่องว่าป่านั้นคือมหาวิทยาลัยธรรมะนั้นจึงถูกต้องที่สุด อยู่ในป่ามีความร่มรื่นมีความร่มเย็นมีความสงบมีความสงัด จิตใจสัมผัสเข้าไปแล้วก็รู้สึกเบิกบานผ่องใส ร่มเย็นสุขภาพร่างกายก็กระฉับกระเฉง ผ่องใสไปพร้อม เหมาะต่อเป็นสถานที่ ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างยิ่ง แล้วบ้านขาโคมที่เราไปหล่อรูปหล่อหลวงปู่เสานั้นต่อไปเราก็จะ เริ่มปลูกบ้าน เลียนแบบบ้านหลวงปู่เสาขึ้นมา แล้วก็ได้นำรูปหล่อหลวงปู่เสาเนี่ยตั้งไว้บนบ้าน เป็นที่เคารพสักการะของ ผู้ที่เข้าไปประพฤติปฏิบัติธรรมหรือเข้าไป ชม เข้าไปศึกษาเรียนรู้ ในปฏิปทาขององค์หลวงปู่ต่อไป แล้วก็ยังมีแนวคิดว่า เราจะสร้างเสาอนุสรณ์สถานขึ้นมาณจุดนั้นอีก ก็เช่นเรียนก็แบบเสาอนุสรณ์สถานองค์หลวงตาเนี่ยนะ แต่ว่า ก็ยังเป็นโครงการถัดไป ยังไม่ได้รีบทำตอนนี้ ตอนนี้ก็ทำสิ่งที่จำเป็นไปซะก่อน ในเรื่องปรับปรุง พื้นที่ปลูกป่า แล้วก็สร้างบ้านสร้างเรือนหลวงปู่ ให้มันพร้อมสมบูรณ์ สิ่งใดจำเป็นก่อนเราก็ทำไปก่อนสิ่งใดจำเป็นทีหลังเราก็ค่อยๆทำไปทยอยทำไปเรื่อย ก็ได้รับการสนับสนุนจากคณะศิษยานุศิษย์ อย่างดี แต่ละท่านแต่ละคนก็ได้ทราบข่าวสารนี้ก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือ ร่วมอนุโมทนา ในกิจอันนี้อย่างดียิ่งก็เป็นสิ่งที่น่าปลื้มปิติและน่าภูมิใจน่าอนุโมทนาต่อพวกเรา คณะศิษยานุศิษย์ชาวพุทธด้วยกันอย่างยิ่งแล้วเชื่อว่ากิจที่พวกเราทำนี้แหละ ที่จะนำพาพวกเราเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า จนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์ ได้อย่างแท้จริงด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ ตั้งใจรับพร